กดยัง ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ ใจอาสาทางช่องไม่ใช่รีไซเคิล ทางช่องใจอาสาและ108share นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในงานคอนเสิร์ต ลูกทุ่งหมอลำลุยไฟนะ จัดที่แอร์เพลนพาร์คโคราชนะครับ ก็แน่นอนนะภารกิจของเราไม่มีอะไรมาก เก็บกระป๋องครับ ซึ่งเทรนด์ของสมัยนี้ก็คือมีคู่แข่งเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็คนอายในการที่จะเก็บกระป๋องน้อยลง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี เราไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมาแย่งอาชีพอะไรอย่างนี้เลย ไม่ได้รู้สึกเลย <laughs> ตอนนี้ เป้าหมายของเราก็คือ2กระสอบนะครับ ตอนนี้ได้แล้วเกือบจะ1กระสอบนะ ซึ่ง กว่าจะผ่านพ้นคืนนี้ไปเนี่ย ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ คอนเสิร์ตที่นี่เลิกประมาณตี 3นะ เราคิดว่าเราทำสำเร็จแน่นอน โอเค ซีนนี้เป็นใช้ปิดสำหรับ2คลิปเลยนะครับ คลิปที่ว่าด้วยเรื่องของการ ประชาสัมพันธ์ คอนเสิร์ต festival นะลูกทุ่งหมอลำลุยไฟนะ แล้วก็ คลิปที่ว่าด้วยเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยการเก็บขยะที่สามารถรีไซเคิลได้กลับบ้านนะฮะ ซึ่งเราก็ทำได้เกินเป้านะ เต็ม2กระสอบแล้วก็ อันนี้มันเป็นแบบว่าเป็นถังอย่างเงี้ย ก็จะเอาไป reuse อันนี้ก็คือ เล่นน้ำสงกรานต์เหมาะมาก
เสิร์ตของลูกทุ่งหมอลำลุยไฟนะครับสิ่งแสบมวลพร้อมกับ 60 ปีระเบียบวาทศิลป์นะครับขอบคุณไปยังนะครับทีมงานของผู้จัดทุกท่านพร้อมกับกลุ่มบริษัทบริการสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการวันนี้ขอบคุณนะครับหลังคานะครับเมทัลชีฟจิงโจ้เหล็กทนแกร่งคุ้มกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand สุขทุกสุขทันทีที่เที่ยวนครราชสีมา
ไปแล้ว จบแล้วอันนี้คือแบบเต้ยลานะครับ น้องตั้นบอกมาว่าอันนี้คือเต้ยลาออกมาเยอะขนาดนี้ออกมาเกือบ น่าจะเกือบทุกคนนะแบบว่ามาลาอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นเวลาแค่ 2:30 เองอะไรวะน่าเสียดายไม่เป็นไรจะได้พักผ่อนเยอะๆ
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดครับขนมอบกรอบตราโฮมมี่โฮมมี่อร่อยใครๆก็รู้รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
โอ้ย เหรอ ถ้าพูดแบบนี้ ก็จบเปล่าก็จบ แล้ว
ก็ตอนเนี้ยมัน 2:25
นีเวียซันกันแดดวิตามินซีแอนอีสูตรเร่งผิวใสแม็กจีนนะครับ My Mac My
เขาบอกปิดตี 3 ใช่ปะ
ไม่รู้
Way ชีวิต
ปิดตี
แต่
เต็มแม็ก
3
พูดแบบนี้มันเหมือนจะจบตอนเนี้ย
พร้อมกับกะทิอร่อยหัวกะทิแท้
ต่อไปอีกครึ่งชั่วโมงตี 4
100%ตราอร่อยดีการันตีคุณภาพกว่า 70 ประเทศทั่ว
อ๋อ
ไม่รู้
โลกจากบริษัทให้การสนับสนุนการ
เดาเอา
อ่ะ
จัดงานในสำหรับวันนี้ครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาที่ไม่แรงใจกับระเบียบวัฒนศิลป์ได้สำหรับคำขึ้นมือนี้ครับเอาล่ะพี่น้องครับช่วงนี้คงเป็นรายการเตยส่งทางพีส่งทางน้องนะครับโอกาสหน้ามีบุญมีงานคงกลับมาหาพี่น้องชาวโคราชกันไหม
โอเค อย่างไรก็ตาม นะครับในส่วนของเราก็ขออนุญาตลากันไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณผู้จัดนะ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของจังหวัดนครราชสีมาถึงศักยภาพ ของประชากร ถึง GDP ของคนในจังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ย
11 นะครับนาสิเป็นอยู่อำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมาอีก
ถึงเราจะไม่ได้ช่วยแต่ว่าเรามาเที่ยว
มาสร้างสีสัน
ครั้งหนึ่งกับระเบียบ
เออเรามาสร้าง
นะ
วาทศิลป์นะครับ
สีสัน
ใช่มาเพิ่มจำนวนยอดคน
พี่น้อง อะไรครับพ่อ
ใช่ เรามาเพิ่มเพราะว่า
11ครับ11ที่สีหอดนี่นะครับ
เขาอาจจะขาด
แม่ครับมื้อนี่แหละครับมื้อแรกกสิกรรมไปหาพี่น้องทั้งสีสมเด็จจังหวัด
30-40 บาทแล้วก็มาเพิ่มให้เขา
ใช่ไหม
ร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับหากการแสดงบนเวทีคำขึ้นมณีผิดพลาดประการใดตลอดจนคำบอกคำจากิริยาท่าทางนักแสดงแสดงไปแล้วบ่ถือบ่ต้องบ่ควรมือ10
นะโอเคก็ อย่าลืมวันอีกครั้งหน้าสำหรับซีซั่นนี้สำหรับปีนี้ year นี้นะครับก็คือวันที่
นิ้วลูกหลานศิลปินนักแสดงบนเวทีทุกชีวิตขอกราบประทานอภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้นำถือว่าเป็นการแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องชาวนครราชสีมาพี่น้องโคราชในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ครับเอาเตยยาวๆส่งทางพี่น้องกันแล้วกันครั
22 มิถุนาที่ขอนแก่น เกิน bye bye ก่อนลาก่อนลาก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมชอบไลค์นะฮะใช่แชร์แค่สามครับไปพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ พระเอกโอวัชราบอกว่าสุ
Yeah, let's go.
Let's go. Let's go.
โอ้ยชิต Mission complete.
Mission complete. This as a airplane นครราชสีมา มทส
Airplane Park โคราช
เออ
พอแล้ว
Mission complete ตอนนี้เรามี2กระสอบแล้วก็อีก 3-4 ถุงตรงนี้นะฮะ
เราทำงานแบบ20ได้ผล80อ่ะ
ใช่
ไม่เน้นปริมาณเน้นคุณภาพรอบนี้ เจ็บมาเยอะหลายๆครั้งก็คือแบกขวดแบกอะไรกลับมันหนักมาก ไม่เทน้ำออกด้วย <laughs> รอบนี้
พอได้แบบว่า
แต่กระป๋องล้วนๆ
<laughs>